ครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านครับที่ใช้ huawei matepad 11.5 นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานสำหรับการแบ่งหน้าจอของเจ้าตัว Huawei ตัวนี้นะฮะซึ่งมันไม่ได้ใช้ระบบ Android นะครับมันใช้ระบบ Harmony OS ซึ่งมันจะไม่เหมือนการแบ่งหน้าจอแบบพวก Samsung อะไรต่างๆนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นะฮะเราเปิดแอปขึ้นมานะครับผมเช่น Google Chrome นะครับ แล้วนะฮะผมก็จะเอานิ้วนะครับเลื่อนจากทางซ้ายมือนะครับขอบหน้าจอเข้ามาข้างในหน้าจอ เราจะขึ้นไอคอนนะครับให้เรา กดที่ Facebook นะฮะสมมติเราเอา Facebook กดแช่ ปุ๊บเราก็ลากเข้ามาจะซ้ายจะขวาดีนะครับก็ปล่อย โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็สามารถแบ่งหน้าจอแล้วอันนี้ก็คือแบ่งหน้าจอเหมือนพวก Android ปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมานะฮะมันสามารถทำได้มากกว่านั้นก็คือว่าเราปาดมาจากทางซ้ายที่ขอบหน้าจอเหมือนเดิม คราวนี้เราไม่กดแช่ครับคราวนี้เราจะกดแล้วปล่อยแล้วกดแล้วปล่อยปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้เลย นะครับหน้าต่างนี้ก็ย่อขยายได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะหน้าต่างนี้นะฮะ ย่อได้ขยายได้นะครับผมนะ หน้าต่างนี้นะครับ โอเคเราก็ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มาเอาอีกหน้าต่างหนึ่งได้นะอย่างเช่นเราอยากจะคิดเครื่องคิดเลข ทำงานแล้วอยากจะคิดเครื่องคิดเลขลอยๆขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราก็ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาได้นะครับเอาขึ้นมาไว้ ดู YouTube ไปด้วยบวกเลขไปด้วยนะครับ หรือว่าเปิด Facebook ไปด้วยแล้วก็คิดเงินไปด้วยนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็น huawei matepad 11.5 ครับผม สวัสดีครับ